พี่แต้ม
อ๋อไม่ยกเบอร์ห้าเอ้ยไม่ยกเบอร์สี่อยู่ในนั้น
อืมไม่ใช่ใช่ใช่อ่ะ อ้าว ไอชเตหรืออานาโตวอ้าว ทำไมถึงมี dialogue นี้ขึ้นวะไม่เคยเจอ
เวลาพูดกับคาซึยะมันจะเป็นงี้ไง
อ้าวแล้วทำไมมันพูดกับจินน่ะ
คาซึยะ ก็นี่มัน devil
เฮ้ย
นั่นไอ้ปลาโปเกบอล
ไอเชียแม่ง
ไอ้โอ้เฉียดกัน1-4 ไม้
ไอ้เหี้ย
โอ้ แม่งปล่อยแมวใส่ แม่งปล่อยแมวไป อ้าวกูเข้าไปตายอีกแล้ว แม่งปล่อยโปเกมอนใส่
โอ้ยเหี้ยแม่
แล้วกูเว็บได้ก็ไม่อ่ะ
ไอ้เหี้ยเสิร์ฟชัด
Round 4. Fight.
อุ้ย
โอ้โห เอาไปซ้ำด้วยไอ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมลงนะ อุ้ย ยังไปปล่อยยิงด้วย อุ้ย โอ้
นี่
อี อี
พลังของโปเกมอนเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
ไม่ ปล่อยแมวมาฆ่ากู โอ้ยไม่ยอม
เฮ้ย
ยังไม่ยอม